สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของถั่วเหลือง จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ถั่วเหลืองจัดอยู่ในวงถั่ว ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาแห่งถั่วนะคะ ถั่วเหลืองจัดเป็นพืชสำคัญและเก่าแก่ชนิดหนึ่งของโลก ตามประวัติศาสตร์แล้ว ถั่วเหลืองมีถิ่นกำเนิดในประเทศจีน ทางตอนกลางหรือตอนเหนือ ซึ่งชาวจีนได้รู้จักการใช้ประโยชน์จากถั่วเหลือง และมีการปลูกถั่วเหลืองมายาวนานมากกว่า สี่พันเจ็ดร้อย ปีมาแล้วนะคะ ซึ่งประโยชน์ของถั่วเหลืองมีมากมายหลายประการดังต่อไปนี้ค่ะ ถั่วเหลืองใช้เป็นยาบำรุงโลหิต กากของถั่วเหลืองช่วยป้องกันการอุดตันของไขมันในเส้นเลือดได้นะคะ ถั่วเหลืองช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง นอกจากนี้ถั่วเหลืองยังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคความดันโลหิตสูง กรดไขมันไม่อิ่มตัวในถั่วเหลือง สามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้นะคะ และถั่วเหลืองยังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด เส้นใยอาหารจากถั่วเหลือง สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานได้ค่ะ ถั่วเหลืองช่วยป้องกันการขาดแคลเซียม ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของกระดูก ช่วยลดความรุนแรงของโรคกระดูกผุ ช่วยลดการสลายของกระดูก และป้องกันโรคกระดูกพรุนนะคะ นอกจากนี้ถั่วเหลืองยังช่วยบำบัดและรักษาผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาต เนื่องจากถั่วเหลืองมีสารไอโซฟลาโวนที่ช่วยทำให้เลือดลมเดินสะดวก นอกจากนี้ถั่วเหลืองยังช่วยขับร้อนสลายน้ำถอนพิษได้นะคะ ถั่วเหลืองช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง เนื่องจากถั่วเหลืองมีธาตุเหล็กสูง แต่ในขณะเดียวกันก็มีสารต้านการดูดซึมธาตุเหล็กด้วย ดังนั้นการที่จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ จะต้องรับประทานร่วมกับอาหารชนิดอื่นๆ เช่น เนื้อสัตว์หรือวิตามินซีจากผลไม้นะคะ ดอกสดของถั่วเหลืองใช้เป็นยารักษาต้อกระจก ช่วยแก้อาการปวดศีรษะ การบริโภคถั่วเหลืองเป็นประจำ จะช่วยบำรุงปอดให้แข็งแรงขึ้น และช่วยลดโอกาสของการเป็นโรคถุงลมโป่งพองค่ะ ถั่วเหลืองช่วยแก้ตานขโมย แก้ผอมแห้งหรือซูบผอม ช่วยบรรเทาอาการเหงื่อออก ช่วยบำบัดอาการลำไส้ทำงานไม่ปกตินะคะ ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญในร่างกาย ช่วยในการเผาผลาญอาหารในกระเพาะอาหาร ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ถั่วเหลืองช่วยแก้โรคบิด แก้อาการแน่นท้อง เมล็ดใช้เป็นยาระบาย ช่วยป้องกันและบรรเทาอาการท้องผูก และช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคริดสีดวงทวารนะคะ นอกจากนี้ถั่วเหลืองยังช่วยหล่อลื่นลำไส้ ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยปรับสภาพของฮอร์โมนในสตรีให้สมดุล ช่วยลดความรู้สึกไม่สบายตัว อาการร้อนวูบวาบ ในระยะหมดประจำเดือนของสตรี รวมไปถึงอาการหงุดหงิด เหงื่อแตก ช่องคลอดแห้ง อารมณ์แปรปรวน หรือมีอาการทางผิวหนัง และเยื่อบุบริเวณช่องคลอดแห้ง หรืออักเสบนะคะ และช่วยลดอาการผิดปกติของหญิงวัยหมดประจำเดือนได้ค่ะ ถั่วเหลืองเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง การบริโภคนมถั่วเหลืองเป็นประจำ ยังมีประโยชน์ต่อรูปลักษณ์ภายนอกอีกด้วยนะคะ เช่น ช่วยทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง นอกจากนี้ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดแข็งตัว โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน และช่วยบำรุงประสาทและสมอง ช่วยเพิ่มความจำ และที่สำคัญ ถั่วเหลืองเป็นอาหารเสริมที่มีประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง ที่บริโภคอาหารได้น้อย หรือมีอาการแพ้นมวัว หรือคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผักหรือผลไม้ชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ